เอาเร็วๆสิคะมันมืดแล้วเนี่ย นี่ไง It's small. Calm down.
มีใครพอจะตอบเรื่องที่ครูถามในห้องเรียนได้บ้าง
พี่ซ่อนกลิ่น เขาเคยเป็นครูของที่โรงเรียนนี้มาก่อน แล้ววันหนึ่งเขาก็ได้ตั้งครรภ์ หลังจากที่เขาคลอดลูกแล้ว เขาก็ได้ไปผูกคอตายใต้ต้นไม้หลังโรงเรียนนั่นนะครับ
แต่ครูครับ เท่าที่ผมทราบมา ครูซ่อนกิ่งเขาถูกฆ่าตายนะครับ แล้วถูกคนร้ายเอาศพไปแขวนคออยู่ที่ป้ายหน้าโรงเรียนนะครับ
เฮ้ย ไฟมาดับอะไรตอนนี้วะเนี่ย เฮ้ย เปียกเลย Come on, let's go.
ทำไมพวกมึงชอบยุ่งเรื่องของกู ถ้าพวกมึงอยากอยู่ต่อที่นี่ อย่ามายุ่งเรื่องของกู แล้วบอกอีอ้วนนี่ด้วยว่า อย่ามาแตะเรื่องของกู ถ้าอยากอยู่ที่นี่ เข้าใจไหม
ไปนวดนวดนวด
โอ๊ยมึงหยุดกันสิวะ มึงให้โอกาสกูบ้างสิวะ
พวกมึงทำอะไรกันอยู่อะ
อีนี่มันชื่ออีแพนเค้ก ดวงวิญญาณมันร้ายกาจนัก ไม่มีหมอผีคนไหนเอามันลงสักคนหนึ่ง
รู้ได้ไงฮะ นี่อย่าบอกแล้วมีอะไรกันมาแล้ว
จะไม่มีอะไรอ้วนเตี้ยหน้าเหี้ยขนาดนั้น
ดูจากหน้าตาท่าทางของมึงสองตัวแล้วเนี่ย คงไม่ใช่คนดีสินะ คิดทำชั่วอยู่ใช่ไหม
นี่อีแพนเค้กมึงเชยมากเลยนะ มึงรู้จัก Don't Judge Challenge ไหม
กูไม่รู้จัก
อย่ามองคนที่ภายนอกอะฮะ
กูรู้จักแต่ไอซ์แบ็คแก
มึงไม่แพงกิ้งเลยล่ะ
อีวิญญาณตกเทรน
อืม
มึงคุยกับกูอะหันมาคุยกับกู
โอ๊ย นี่ มึงตบหัวกู ชอนได้ไง
อย่าว่าแต่เขาเลยมึงกูก็ตบ
โอ๊ย คุณชอน
ทำไม
จัดการมาเลยค่ะ คนอย่างมึงต้องเจอแบบนี้
เค้ก
มันล้มแล้วมันล้มแล้ว สะใจมากเลยค่ะคุณชอนคะสะกดวิญญาณมาเลยค่ะ
แกลองดีกับกูใช่ไหม
โอ้โหนะโมนะสะกดจิตสะกดวิญญาณขอให้วิญญาณแพนเค้กจงเชื่อฟังคำสั่ง
ลองดีกับกูเหรอ
สะกดวิญญาณ
คุณชอนมันนิ่ง
เสร็จกูเลยแพนเค้ก
นายท่าน
นะพูดพอ
โอ้ยพูดพอ ต่อไปนี้แกต้องฟังคำสั่งฉันสองคนเท่านั้น
ได้เจ้าค่ะ
ขอมือ
นี่ไง
สองข้าง
อีกข้างหนึ่ง
กระโดดตามฉันมา ตามฉันมา
เสร็จฉันรีแพนเค้ก
นอน ลุก
เชื่อฟัง
นอน ลุก ลุก
พอเถอะเจ้าค่ะหมอนรองกระดูกไม่ค่อยดี
แพนเค้ก
ขา
บอกให้มา
มา
บอกให้ไป
ไป
บอกให้มา
มา
บอกให้ไป
ไป
บอกให้ไป
ไป
แค่นี้มันก็ไม่เชื่อกูแล้วอะ
คืออะไรเจ้าคะ
ก็บอกให้ไปไงก็คือไป
ไปตอนนี้เลยเจ้าคะ
เออดิ
เจ้าค่ะ
ดีมากอีแพนเค้ก เชื่อฟังและมารยาทดีด้วย
คุณจอน เรามีพวกเพิ่มแล้วหนึ่งคน
สบายสบาย